Hello, I am Teacher Pipat. Today we'll talk about preposition. Preposition. ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันในบทที่ 12 นะครับ ในเรื่องของ คำที่บอกตำแหน่ง สิ่งของหรือบุคคลที่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับนะสืบเนื่องด้วย ประโยคคำถามที่เริ่มต้นด้วย คำว่า where where ที่ไหนนะครับ where ที่ไหนนะครับ คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการใช้ประโยคนะครับ วันนี้เราคุยกันต่อเนื่องเรื่องของประโยคคำถามครับ interrogative sentence interrogative sentence นะครับ คำว่า where เป็นคำถาม ที่ความหมายก็คืออยู่ที่ไหนนะครับ where where ตัวอย่างครับ for example, where is Mr. Thaksin? Where is Mr. Thaksin? Where is Miss Fasai? Where is Miss Fasai? ถามว่าสองคนนี้อยู่ที่ไหนครับ เราจะใช้คำว่า where are they? Where are they? ครับคำตอบครับ Where is Mr. Thaksin? He is at home. เขาอยู่ที่บ้าน He is at home. คำบอกตำแหน่งก็คือคำว่า at at หมายถึง อยู่ที่ บ้านนะครับ He is at home. Where is Miss Fasai? Where is Miss Fasai? She is at home. She is at home. ถามถึงสองท่านนี้อยู่ที่ไหนครับ Where are they? Where are they? They are at home. They are at home. สังเกตการใช้ กริยาเชื่อมตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนเดียวเราใช้คำว่า is where is where is ถ้าเป็นสองคน ขึ้นไป เราใช้คำว่า where are where are นะครับสองคนนี้ก็คือ they นั่นเอง they ใช้คำ แทนเขาสองคนนี้ว่า they where are they นะครับคำตอบก็คือ พูดกลับกันครับ He is at home นะมิสเตอร์ทักษิณเป็นผู้ชาย เราใช้คำว่า he. He is at home. Where is Miss Fasai? Where is Miss Fasai? She is at home. She is at home. สองคนนี้อยู่ที่ไหนครับ Where are they? Where are they? คำตอบครับ They are at home. They are at home. คำ preposition หรือคำเชื่อมนะครับ ภาษาไทยเรียกว่าคำบุรพบท หรือคำบอกตำแหน่งนะครับคำแรกที่เราได้เรียนในวันนี้คือ at คำว่า at อยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ at นะครับต่อไปจะเป็นคำอะไรติดตามครับ เรามาดูอีกคำหนึ่งครับคำว่าคำบอกสถานที่คำว่า in in จะใช้ยังไงครับ มาดูครับคำถามครับ Where is the tissue? Where is the tissue? Where is the tissue? คำตอบครับ It is in the box. It is in the box. กระดาษทิชชู่อยู่ใน box อยู่ในกล่องนี้นะครับ in the box เราก็เพิ่มลงไปว่ามันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ที่ไหน It is in the box. In the box. Again อีกครั้งหนึ่งนะครับ Again. Where is the tissue? Where is the tissue? คำตอบครับ The tissue เป็นสิ่งของเราใช้คำว่า it. It is in the box. ตกคำว่า the นะครับ In the box. In the box. It is in the box. ทุกครั้งที่จบประโยคนะครับ จะต้องมีจุดสิ้นสุดหรือ full stop full stop ต่างจากภาษาไทยนะครับ เวลาพูดเราจะต้องพูดภาษาอังกฤษให้จบว่ามันอยู่ที่ไหนหรือใครทำอะไรที่ไหนนะครับ แล้วก็หยุดด้วยเครื่องหมายจุดหรือ full stop dot dot ลงไปนะครับเราสังเกตต่างจากภาษาไทยที่เวลาพิมพ์หรือ text นะครับ ภาษาไทยจะวิ่งไปเรื่อยๆครับ ไม่มีจุดนะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษจะต้องมี full stop คำถามอีกครั้งหนึ่งครับ Where is the tissue? Where is the tissue? It is in the box. It is in the box. มันอยู่ข้างในในกล่องนี้นะครับเรามาดูคำว่า pen เปลี่ยนวัตถุสิ่งของครับ Where is the pen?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  The pen เป็นสิ่งของเราก็ใช้คำแทนสิ่งของว่า it. It. Where is the pen? It is in the box. It is in the box. จะเรียกนี้เป็นกล่องหรือเป็นขวดก็ได้นะครับเป็นภาชนะเป็นลักษณะกล่องหรือขวดเป็น box ก็ได้นะครับ Where is the pen? It is in the box. ถ้าเป็นปากกาหลายหลายด้ามหลายชิ้น เราก็ใส่เข้าไปอีกนะครับ โอเค ใส่เข้าไปอีกอ้าว Where are the pens? ครับจากคำว่า is ซึ่งเป็นสิ่งของชิ้นเดียวใช่ไหมครับ ก็เปลี่ยนเป็นหลายชิ้นเราก็ใช้คำว่า are. Where are the pens? Where are the pens? นะปากกาหลายด้ามคำสรรพนามที่ใช้แทนสิ่งของหลายหลายชิ้นเรียกว่าอะไรครับ หรือคนหลายคนเรียกว่าอะไรครับ They. They are in the box. They are in the box. ครับนี่คือคำ preposition หรือคำเชื่อมประโยคบุรพบทนะครับ ที่มีความหมายว่ามันอยู่ข้างในนะครับเราได้สองคำแล้วนะครับคำแรกเมื่อสักครู่นี้คือ at คำที่สองคือ in คำที่สองคือ in ต่อไปคำที่สามคืออะไรติดตามครับ ครับเรามาดูคำที่บอกตำแหน่งสถานที่อีกคำหนึ่งครับคำนั้นก็คือคำว่า on On มีความหมายว่าสิ่งของสิ่งนั้นอยู่บนอะไรนะครับ เราคำถามครับ Where is the cleaner? ตัวนี้คือ cleaner หรือจะเป็น eraser ก็ได้นะครับ cleaner or eraser. Where is the cleaner? Where is the cleaner? The cleaner เป็นสิ่งของเราใช้คำแทนว่า it it. Where is the cleaner? คำตอบครับ It is on the board. It is on the board. ครับมันอยู่บนกระดานนี้นะฮะเอาละครับเราเปลี่ยนคำนามบ้างนะครับ Where is the pen? Where is the pen? วางไว้ตรงนี้ Where is the pen? It is on the board. It is on the board. นะ pen ก็อยู่บนกระดานเช่นเดียวกันนะครับนะถ้าเป็น pens หลายๆชิ้นนะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนคำกริยาช่วยตรงนี้นะครับจาก is ก็เป็น where are the pens? Where are the pens? นะ the pens หลายหลายชิ้น เราใช้คำสรรพนามแทนตัวมันว่า they they ฉะนั้นคำตอบจึงเป็น they are on the board. They are on the board นะครับ เป็นคำ preposition สามคำแล้วนะครับจำได้ไหมครับคำแรกก็คือ at แล้วก็มา in แล้วก็มา on นะครับคำต่อไปคืออะไรติดตามครับ Now where is the ball? Where is the ball? It is under the table. The ball is under the table. It is under the table. นั่นก็คือบอกตำแหน่งว่าลูกบอลอยู่ under ภาษาไทยเรียกว่าอยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างใต้นะครับ อยู่ข้างใต้โต๊ะตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นลูกบอลหลายลูกนะครับสองลูกขึ้นไปนะครับสองลูกสามลูกขึ้นไปนะครับเราก็เพิ่มเข้าไป คำถามก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงตรงนี้นะครับว่า where are the balls? Where are the balls? นะสิ่งของหลายสิ่งจำไหมครับเราถ้าสิ่งเดียวเราใช้คำว่า it แต่ถ้าหลายสิ่งเราใช้คำแทนตัวมันว่า they they Where are the balls? Where are the balls? They are under the table. They are under the table. ครับวันนี้นะครับเราได้เรียนรู้ถึงเรื่องของ on, in, at, under ยังมีอีกหลากหลายคำครับที่เป็นคำ preposition หรือเป็นคำที่บอกตำแหน่งสิ่งของหรือบุคคลว่าอยู่ที่ไหนนะครับ Where are you? Hello, where are you? Oh, I am at home. ฉันอยู่ที่บ้าน Where are you? อย่างเงี้ยเราจะเคยได้ยินบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือคำถามที่ใช้ขึ้นต้นด้วยคำว่า where คำถามที่เป็น WH question มีหลากหลายคำถามเราจะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละคำถามนะครับคลิปที่ผ่านมาได้แก่คำว่า what นะ what อะไรนะวันนี้เราเรียนรู้คำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า where อยู่ที่ไหนครับโดยใช้คำที่บอกตำแหน่งมาสร้างประโยคคือ on อยู่ข้างบน in อยู่ข้างใน at อยู่ที่ไหน under อยู่ข้างใต้นะครับมีคำถามที่ว่าความแตกต่างระหว่าง where is a ball ลูกบอลลูกหนึ่งอยู่ที่ไหนเราจะใช้ the หรือจะใช้ a นะอันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะครับไม่เคร่งเครียดไม่ซีเรียสฉะนั้นจะบอกว่า where is a ball ก็เป็นไปได้นะขอให้สื่อสารกันรู้เรื่องว่าถามว่าอะไรนะฮะแต่ถ้าหากว่าจะจำเพาะเจาะจงว่าลูกบอลลูกนั้นลูกนี้นะฮะหรือการถามครั้งที่สองของวัตถุหรือบุคคลเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า the the เป็นการระบุชี้ชัดว่าของสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับอย่างเช่นเราพูดคำว่า A house บ้านหนึ่งหลัง a house ถ้าพูดถึงบ้านหลังเดิมเนี่ย อีกครั้งหนึ่งเราก็จะระบุว่า where is the house บ้านหลังนั้นอะอยู่ที่ไหน หลังที่พูดเมื่อตะกี้แต่พูดครั้งแรกเราจะใช้คำว่า a house แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การใช้ a หรือ the นำหน้าเนี่ยก็ไม่ใช่สาระสำคัญของประโยคที่จะต้องกังวลในการพูดนะครับ จะพูด a หรือพูด the พูดไปเลย <laughs> ไม่ต้องกังวลวันนี้เราก็สรุปจบด้วยคำบอกตำแหน่งว่า on ข้างบน in ข้างใน at อยู่ที่ตำแหน่งไหน under อยู่ข้างล่างของอะไรนะครับ ถ้าหากว่าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ให้ท่านได้กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.